ทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะล้านใช่ครับเกาะล้านอีกแล้ว แต่ไปในแบบ 3 วัน 2 คืนที่ไม่ต้องรีบร้อนครับ อาจจะต้องลางานเพิ่มอีก 1 วัน โดยไปด้วยรถมินิบัสแบบไม่ต้องง้อรถส่วนตัวเลย สะดวกรวดเร็ว และทริปนี้ครบทั้งของกิน คาเฟ่และทะเล จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง The WorWut นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ 9 โมงครึ่งแล้ว ผมมาขึ้นรถมินิบัสที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร รถขนาดเล็ก จะอยู่เยื้องกับหมอชิด 2 เลยนะครับ โดยรถเนี่ยจะมีทุกๆ 1-2 ชั่วโมง ผมใช้บริการของบริษัททีทัวร์นั่งประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงได้นะครับ รถก็จะไปส่งถึงที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮเลย ตอนนี้แล้วก็มาถึงท่าเรือแล้ว โดยผมจะนั่งเรือเฟอร์รี่ ตกคนละ 30 บาทนะครับ รอบของเรือเฟอร์รี่เนี่ยจะค่อนข้างจำกัดนะ ถ้ามาไม่ทันเนี่ยก็ใช้เรือสปีดโบ๊ทได้ ตกคนละประมาณ 200 บาทครับ
ตอนนี้ผมก็ถึงที่ ท่าเรือหน้าบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ จะมีรถของโรงแรมนะครับ มารับนะครับ
คืนแรกผมมาพักที่รีสอร์ทเผลอสุขใจเบสแอนด์คาเฟ่นะครับ เป็นรีสอร์ทสไตล์คลาสสิกมินิมอลนะ ให้ความรู้สึกว่ามานอนบ้านเพื่อน มีความอบอุ่นน่ารักผสมกัน
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้องพักแล้วนะครับ ซึ่งห้องพักเนี่ยก็คือมันจะมีหลากหลายสไตล์เราสามารถเลือกได้เลย สไตล์มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละห้อง ซึ่งห้องนี้ผมก็เลือกสไตล์มินิมอลนั่นแหละครับ แต่ว่าก็จะมีความผสมกับความไม้แล้วก็ความที่เป็นต้นไม้ซะเยอะเลยนะครับ ห้องนี้เราสามารถจองได้ในราคา 1,850 บาทนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ซึ่งก็สามารถจองในเว็บไซต์ของโรงแรมเลย เดี๋ยวเราก็มาดูห้องกันนะครับ อันนี้ลำโพงเราก็ใช้ได้จริงๆเลยนะครับของ Fender นะ ส่วนฝั่งทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นมีกระจกให้แบบเป็น prop แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำซึ่งอ่างก็ใช้ได้จริงๆ ก็คือสามารถเปิดน้ำแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือใช้ได้จริงๆโซนของ ห้องน้ำที่แบบสำหรับอาบแล้วก็สำหรับทำธุระส่วนตัวได้ก็ตรงนี้นะครับ เข้ามาดู ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านในของที่พักนะครับ ก็จะมีโซนที่เราสามารถมานั่งเล่นได้นะครับ ถ้าเราแบบไม่ได้อยู่ในห้อง ก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ แล้วก็ตู้เย็นเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ เอาของแบบมาเก็บตรงนี้ เพราะว่าในห้องจะไม่มีตู้เย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จอดรถของ โรงแรมนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเช่ามอเตอร์ไซค์ได้ ค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ก็จะตกคันละ 300 บาทนะครับสำหรับ 1 วัน เราจะไปเที่ยวที่หาดไหนกันต่อเดี๋ยวติดตามชมได้เลยครับ
What you do to me. There's nothing left to see.
ตอนนี้ผมก็มาที่หาดแรกนะครับของวันนี้ก็คือหาดตายายนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ คนก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เป็นส่วนตัวดีมากๆ แต่ถ้าแบบเพื่อนๆมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีคนเยอะกว่านี้นะครับ คือผมมาถึงตอนเย็นแล้วก็มาหาดที่อยู่ใกล้กับที่พักนะครับ
Maybe it's my dignity. You made me rip that all apart now. And there is no remedy. And I'm like, I
ก็สำหรับตอนเย็นมื้อนี้นะครับ ก็คือเรามาทานที่ร้านครัวระเบียงรักนะครับ ก็มาทานได้อาหารก็ถือว่าอร่อยครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ ราคาทั่วไปลองมาทานได้นะครับ
I don't know how far this goes. And I
สวัสดีตอนเช้าวันที่2นะครับ กับไอ้เต้าแมวอ้วง ใครมาพักที่นี่นะครับ ก็จะมีน้องคอยมาต้อนรับ ทาสแมวนี่ต้องมาให้ได้เลยนะครับ
ตอนนี้เราก็จะออกจากที่พักแรกแล้วนะครับ แผนของเราก็คือจะไปพักอีกที่พักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะฝากของไว้ที่เนี่ย เราจะไปหาเที่ยวก่อนนะครับ แล้วก็ประมาณบ่ายสองเราถึงจะค่อยกลับไปเช็คอินได้นะครับ โอเค
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over.
ตอนนี้ผมก็มาที่คาเฟ่แรกนะครับ ระหว่างรอเวลาไปเช็คอินที่ Indigo Cafe นะครับ จะอยู่ฝั่งเดียวกับทางท่าเรือหน้าบ้านนะครับ
You know what you want, do ya?
เสร็จจากคาเฟ่เรามากินข้าวกันต่อเลยนะครับ ที่ร้านยกยอ ถือว่าเป็นร้านที่คนนิยมกันมากินมากๆนะครับ มีอาหารอร่อยหลากหลายอย่างครบที่เดียว ใครมาเกาะล้านก็อย่าลืมแวะมาลองกินกันนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณช่วงจะเย็นแล้วนะครับหาดแรกวันที่2ที่เราจะมาเป็นหาดทองหลางนะครับ ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำเยอะแยะเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนั้นนะก็จะมีทั้งพวกสปีดโบ๊ทมี banana boat แล้วก็มีให้ไปเล่นเครื่องเล่นกิจกรรมทางน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาพายเรือใสนะครับ ซึ่งก็ตกแค่ชั่วโมงละ300นะครับ ก็คือนั่งได้2คนนะครับ เรามากับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็สลับกับเพื่อนได้นะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเจ้าด้วยนะครับ ว่าจะให้สลับได้ไหม แล้วก็สามารถพายไปดูถ้ำลับนะครับ ที่อยู่ฝั่งนู้น นะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะไปอาจจะต้องมารอบเช้าๆหน่อยที่แบบน้ำมันยังแบบลงนะครับ แต่ตอนนี้ถ้ำมันปิดไปแล้ว
สวัสดีตอนเช้าวันที่3นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ขอวาร์ปมาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย เอาเป็นว่าก่อนจะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เรามาที่คาเฟ่ที่มีชื่อว่ามาทาท่าเบย์คาเฟ่นะครับ ตอนผมไปเนี่ยก็คือเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่เลย ก็คืออยู่ติดภูเขา แล้วก็ด้านล่างก็จะมีหาดทรายนะครับ ที่สามารถลงไปนั่งหรือว่านอนเล่นได้ ก็บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยครับดีสุดๆ ส่วนราคาเนี่ยก็เริ่มต้นแค่หลักร้อยขึ้นไปนะครับ โดยรวมที่นี่เนี่ยให้ feel แบบคาเฟ่สไตล์ฮาวายนะครับ แบบชาวเกาะอะไรแนวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปที่ผมพาไป จะไปแบบเช้าไป1ที่บ่าย1ที่นะครับ ไม่ได้รีบร้อนเกินไป แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ